ในพิธี นายเทิดบุญศิลาลมปลัดอาวุโสอำเภอเมืองน่าน ได้ให้เกียรติจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพถวายเครื่องราชสักการะหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงขอกราบเรียนเชิญครับผม ลำดับต่อไป ผู้อัญเชิญเงินขวัญถุงพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดิน จะได้นำเงินขวัญถุงพระราชทานมอบให้กับท่านประธานในพิธี เพื่อวางประจำจุด ที่จะเตรียมไว้ด้านบนเวที เรียนเชิญครับผม และลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ ได้ประจำแท่นโพเดียมด้านล่างเวที เพื่อกล่าวถวายราชสดุดีและถวายพระพรชัยมงคลตามลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับผม
ขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายเทิดบุญศิลาลม ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครองอำเภอเมืองน่าน พร้อมด้วยปวงประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่ได้มาพร้อมกันอยู่ณที่นี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ผู้ทรงเป็นแม่ของแผ่นดิน ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อทรงแสดงความชื่นชม ในความสามัคคีของราษฎร และเพื่อพระราชทานกำลังใจ ให้รวมพลังกัน ต่อสู้ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด นับแต่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมนาถบพิตร ได้ทรงจัดตั้งโครงการหลวง เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เพื่อปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตชาวไทยภูเขา ให้หยุดยั้งการลุกป่าทำไร่เลื่อนลอย และเปลี่ยนการปลูกพืชเสพติด มาปลูกมาปลูกพืชเมืองหนาว จนบังเกิดผลสำฤทธิ์อย่างดียิ่ง ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ก็ทรงมุ่งมั่นสืบสานพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ของปวงประชา ทรงแสดงความห่วงใยอย่างลึกซึ้ง ถึงปัญหายาเสพติด ดังที่มีพระราชดำรัสหลายครั้ง ที่สื่อถึงความรัก ความเมตตา และความผูกพันอันยิ่งใหญ่ ที่แม่ของแผ่นดินมีต่อพสกนิกร ทั้งยังทรงห่วงใยธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่มีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ ทรงรักความเป็นไทย ทรงภาคภูมิพระราชหฤทัย ในประวัติศาสตร์ชาติไทย ทรงหวงแหนเอกลักษณ์แห่งวัฒนธรรมไทย และทรงพยายามเชิดชูศักดิ์ศรีของความเป็นไทย ให้ปรากฏแก่สายตาของชาวโลกอยู่เสมอ ด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาธิคุณ ทรงชี้แนะแนวทางแก้ปัญหา เป็นที่ซาบซึ้งในทุกดวงใจของประชาชนชาวไทย พระราชอัจฉริยภาพ และพระราชปณิธานอันแน่วแน่ มั่นคง ประดุจดังร่มพระบารมีที่แผ่ร่มเงาแก่แผ่นดินนานับประการ ดังเป็นที่ประจักษ์ชื่นชมทั้งในประเทศและนานาประเทศ ณ โอกาสนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระราชานุญาต นำประสบนิกรทั้งหลายที่รวมกันอยู่ณที่นี้ ถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอพระราชทานพระราชานุญาต
ขอพระราชทานพระราชานุญาต
ประกาศความสมานสาประกาศความสมานฉันท์
ประกาศความสมานฉันท์
ต่อสู้ป้องกัน
ต่อสู้ป้องกัน
และแก้ไขปัญหายาเสพติด
และแก้ไขปัญหายาเสพติด
ตามปรัชญากองทุนแม่ของแผ่นดิน
ตามปรัชญาของกรุงเทพ
ชัยชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืน
ชัยชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืน
สนองพระราชปณิธาน
สนองพระราชปณิธาน
ทำความดีปกป้อง
ทำความดีปกป้อง
รักษาท้องถิ่นของตน
รักษาท้องถิ่นของตน
ให้รอดพ้นจากพยันตรายต่างๆ
ให้รอดพ้นจากพยันตรายต่างๆ
สร้างความเข้มแข็งของประเทศชาติ
สร้างความเข้มแข็งของประเทศชาติ
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ถวายพระพรชัยมงคล
ถวายพระพรชั ชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
และอานุภาพแห่งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากล
และอานุภาพแห่งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากล
ได้โปรดอภิบาล
ได้โปรดอภิบาล
ประทานพรชัยมงคล
ประทานพรชัยมงคล
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์
ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์
เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย
เจริญด้วยสติ
มีพระราชประสงค์
มีพระราชประสงค์
จำนงหมายในสิ่งใด
จำนงหมายในสิ่งใด
ขอจงสำลิด
ขอจงสำลิด
ดังพระราชหฤทัยปรารถนา
ดังพระราชหฤทัยปรารถนา
สถิตเป็นแม่ของแผ่นดิน
สถิตเป็นแม่ของแผ่นดิน
ของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ตลอดชั่วนิรันดร์กาล
ตลอดชั่วนิรันดร์กาล
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ